เว้ยคือบอนเตือนนี่เหรอ ฮะ โอ้คุณนายตื่นสาย นะครับนี่ผู้ใดอยากเป็นคุณนายเด้อเออเอานะครับ <laughs> มันจังได้นอนโดนเออตื่นกับสวยๆ เออปานนางเอกเรื่องนกแก้วเนาะพี่น้องเนาะเอานะครับตอนนี้ผมกำลังให้น้ำต้นไม้ครับ เอ่อต้นไม้ผมสมปีได้ครับนี่ นะครับเบิ่งคักๆได้ นะครับเพราะว่าเป็นอย่างคือปลูกแบบแบบสมปีครับ การปลูกต้นไม้ลางเทื่อก็เกี่ยวกับปัจจัยเรื่องเงินนะครับเอ่อเงินมาบ่พร้อมกันเงินบ่หลายเอ่อนะครับถ้าเฮาสิให้ความสำคัญกับเงินครับเอ่อบักม่วงเป็นหยังคือปลูกเสนี้เออเอานะครับหลายคนสงสัยได้มันใหญ่ขึ้นมาม่วนนี่เด้เออเอา <laughs> ผมบ่คิดแทนนะครับเด้อนี่นี่นี่ต้นนี้ก็กินได้ครับนี่เลี้ยงหน่อยเนาะนี่นี่เกี่ยวกับผัวกับเมียอีหยังนี่ฮะ อืมต้นลืมลืมสู้บ่ฮะเออหรือว่าลืมผัวฮะ <laughs> แสดงว่ากินแล้วมันมั่นหน่อยเนาะเออ <laughs> ระวังผิดศีลข้อสามเด้อเออโอ้ยบอกจะคล้องเมียง อืมเอานะครับ ต้นต้อยติงครับนี่ดอกสีม่วงนี่นะครับนี่ต้นต้อยติง นะครับโอ้มีนี่ต้นยังนี่กระทกลกครับเออผมก็เฮ็ดเป็นเสาขึ้นแบบนี้ครับเออจักหน่อยก็เฮ็ดเป็นห่านครับเออเป็นร่มเงาปนไป นะครับสลับกันไปคุณนายตื่นสายบางแน่ นะครับสวยแล้วบอนตื่นได้แบบนี้โอ้ย อย่ามาเป็นเมียผู้ขาเด้อ <laughs> อ่ะบางที่บางที่บางที่เอ่อแถวนี่มียังคือหกแถวตีเอ้ามียังเนาะบัดเนาะเออมียังนี่เออมียังนี่เออทั้งหมด เอาตรง <laughs> เคารพท่านประธานโอ้ย ครับดอกดาวเรืองครับโอโบแมนเออท่านตะวันตัวเม็ดเขาเอามาให้ครับเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เออล่องปลูกเบิงครู่เพิ่นว่าเออก็เลยปลูกครับปลูกตอนนั้นครับความคิดตอนนั้นบ่มีระเบียบแบบแผน เอ่ออยากใส่ใส่ก็ใส่เอ่อปลูกแบบแรนดอมนะครับบางทีพากันเคารพเอ่อนอบน้อมดีเออหูจักว่าไผมีพระคุณเออโอ้ยสุดยอดเลยนะครับผมก็สิเอาเม็ดเอ่อปลูกครั้งต่อไปสิมีระเบียบแบบแผนนะครับอืมนี่นี่คือการสร้างเงินสร้างงานผมวิธีการบ่คือหมู่เขาดอกนะครับเออหลายคนว่าโอ้จังสีเจ้าก็เอามาโชว์เนาะว่า <laughs> คุณต้นบักย่อมครับ เออก็มีที่นั่ง เจ้าของนี่ล่ะนั่งซ้อนครับเออ <laughs> เออนั่งเทือก็นั่งแบบหลงกับเขามาอยู่นะครับเห็นบ่ครับพวกนี้เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งแดง อืมผักบุ้งแดงอย่าเหยียบไหมครับอย่าเหยียบอุ้ย <laughs> มองเหยียบเขาก็จะเอาไปกินที่เลยเนาะเออเอานะครับอันยามาเลเซียเห็นบ่นั่นเออยามาเลเซียเออนะครับผู้นะต้นไม้อื่นๆที่ขึ้นโดยเฮาบ่ได้รับอนุญาตก็หลายหลายครับ นี่คือพื้นที่ของบ้านสวนกลางนาบุ้ย เอาละครับช่วงเช้าให้อาหารเอ่อคือน้ำกับพืชครับพอสมเนสมควร นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็แล้วกันนะครับบ่ต้องเบิ่งหน้าเอ่อเจ้าของสวนหรอกครับนะครับนะครับเอ่อฟังแต่เสียง อืมส่วนนิทานก็สิทยอยบ่ให้ฟังเนาะนกแก้วฟังไปแล้ว อืมนะครับตาสมชายกับยายมีนาก็ฟังไปแล้วนะครับเรื่องสมาธิ เอ่อนะครับก็ฟังไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะเออเอา นี่คือหน้าที่ บุ้ย <laughs> เออ ทีมสายยางลง เอามือปิดกล้องมานี่เอาเอาทีมลงทีมลงทีมทีมพอแล้วพอแล้ว